พรรคเพื่อไทยมีนโยบายต่างประเทศบนพื้นฐานของหลักคิด 5 ข้อครับ ข้อแรกคือนโยบายต่างประเทศเชิงรุก ข้อที่ 2 คือเพิ่มพูนบทบาทของไทยในเวทีโลกนะครับ อันที่ 3 คือกอบกู้ศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของไทยกลับคืนมา และข้อที่ 4 เป็นนโยบายต่างประเทศที่กินได้ ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจ และที่ 5 นโยบายต่างประเทศที่ยึดผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักนะครับ ผมมีนโยบายอยู่ 9 ข้อย่อยครับ ข้อแรกคือเราจะฟื้นฟูความเชื่อมั่น ฟื้นฟูบทบาท ฟื้นฟูเกียรติภูมิของประเทศไทยในเวทีโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ความสัมพันธ์กับในกรอบของอาเซียน แล้วก็ในเวทีมหาอำนาจทั่วไป บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แล้วก็กฎบัตรสหประชาชาติ ข้อที่ 2 ครับ เราจะกำหนดท่าทีของประเทศอย่างเหมาะสมในเวทีหรือพลวัตภูมิรัฐศาสตร์โลก เหมาะสมและสมดุลนะครับ เราจะวางบทบาทของประเทศไทยเป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองในเวทีโลก เพื่อประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ ข้อที่ 3 ครับ เราจะปกป้องผลประโยชน์ของแรงงานไทย คนไทย แล้วก็ธุรกิจไทยในต่างประเทศอย่างเข้มแข็ง ข้อที่ 4 ครับ เราจะกอบกู้เกียรติภูมิของประเทศไทย โดยทำให้หนังสือเดินทางไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพิ่มมากขึ้น เจรจาลดประเทศที่เราต้องขอวีซ่าเพิ่มให้ลดน้อยลงนะครับ ประเด็นที่ 5 ครับ อย่างที่อาจารย์พูดไปนโยบายต่างประเทศไม่มีประโยชน์ใด ๆ เลย ถ้าไม่ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจ ถ้าไม่ประโยชน์ไม่ได้ตกถึงปากท้องของพี่น้องประชาชน เรามีอยู่ 4-5 ข้อย่อยครับ ประเด็นแรกเปิดด่านเสรี หรือเปิดด่านให้มากขึ้น สร้างรายได้จากการค้าชายแดนอย่างก้าวกระโดดนะครับ ให้การค้าตามแนวชายแดนที่มีพรมแดนติดประเทศไทยเนี่ยไร้รอยต่อ ประเด็นที่ 2 ครับ เราจะเปิดเร่งเจรจาเขตการค้าเสรี ข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA กับยุโรปนะครับกับ EU ให้รวดเร็วที่สุดตั้งเป้าภายใน 1 ปี ข้อที่ 3 ครับ ตลาดใหม่นะครับ รวมทั้งสถานทูตไทยในต่างประเทศ ทีมไทยแลนด์จะต้องทำงานหนักเพื่ออะไรครับ เพื่อส่งออกแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านการทูตและซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปยังโลกทั่วไปนะครับ อีก 3 ประเด็นครับ ประเด็นที่ 6 เราจะใช้จุดแข็งของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางภูมิศาสตร์ในภูมิภาคนะครับ เชื่อมโยงกับโลกและภูมิภาค โดยจะเป็นศูนย์กลางการบินและศูนย์กลางโลจิสติกระดับโลก เชื่อมโยงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากลาวมาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงรถไฟจากหนองคายมาเอาสินค้าจากจีนตอนใต้มาลงที่แหลมฉบัง ข้อที่ 7 ครับ เราจะเร่งเจรจาลดหาแสวงหาความมั่นคงทางพลังงาน เจรจาพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา เพื่อหาแหล่งพลังงานให้แก้ไขเพื่อมาแก้ไขปัญหาพลังงานที่กำลังเป็นปัญหาในขณะนี้ ข้อที่ 9 ครับข้อที่ 8 ครับ IUU เป็นประเด็นที่สำคัญเราจะต้องนำรายได้จากการประมงกลับคืนมาเพียงเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะแสวงหารายได้จากการประมงเจรจา IUU กับ EU ครับ ขอบคุณครับ